วันนี้เนี่ยที่เป็นที่สนอกสนใจกันก็คือกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่มีการไลฟ์ Facebook นะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมถึงปัญหาการจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลไทย คุณธนาธรเนี่ยไลฟ์ในเพจของคณะก้าวหน้านะคะ ก็ตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ บอกว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่ได้รับการจัดซื้อวัคซีนที่มีการครอบคลุมจำนวนประชากรที่เหมาะสม แล้วทำไมประเทศไทยถึงยังไม่มีการเริ่มฉีดวัคซีนในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยฉีดวัคซีนกันไปแล้วนะคะ คุณธนาธรก็กล่าวในไลฟ์บอกว่าคำถามคือทำไมขณะที่หลายประเทศเริ่มฉีดวัคซีนไปแล้ว เรายังไม่มีการฉีดวัคซีนในประเทศไทย คำตอบก็คือรัฐบาลประมาทไม่ได้เร่งจัดหาเจรจาเพื่อซื้อวัคซีนสำหรับคนไทยทุกคนตั้งแต่เนิ่นๆที่สำคัญคือการเจรจาเพื่อจัดซื้อวัคซีนน้อยเกินไป และอยู่ในมือของเจ้าเดียว คือบริษัท เอสตราเซเนกา รัฐบาลยังนิ่งนอนใจไม่มีการเจรจาใดๆเพิ่ม จนกระทั่งถึงต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนมีการประกาศเพิ่มว่าจะมีการจัดซื้อกับทางซิโนแวคจากจีนอีก สอง ล้านโดส ครอบคลุมประชากรเพียง หนึ่ง ล้านคนเท่านั้น คุณธนาธรกล่าวต่อในไลฟ์นะคะ บอกว่าเมื่อรู้สึกตัวก็สายจะไปเจรจากับเจ้าอื่น กำลังการผลิตวัคซีนของบริษัทยาขนาดใหญ่ที่เตรียมไว้ก็ถูกจับจองไปหมดแล้ว รัฐบาลเอาปัญหาเรื่องการฉีดวัคซีนโควิดมาผนวกกับปัญหาความนิยมของรัฐบาล อยากจะใช้การฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สร้างความนิยมให้กับตนเองมากเกินไปจนละเลยถึงการคิดหาทางออกที่เหมาะสมที่ดีที่สุดให้กับประเทศ และการจัดโครงสร้างแบบนี้ทำให้ตั้งคำถามว่า รัฐบาลพร้อมที่จะรับมือกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้น กับการฝากอนาคตวัคซีน อนาคตของประเทศไทยไว้กับบริษัทเดียวหรือไม่ ซึ่งในไลฟ์เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าไปดูวันนี้เนี่ยก็คือเป็นผลพวงมา เพราะมีแฮชแท็กนะคะที่เขียนว่าวัคซีนพระราชทานในในไลฟ์เนี่ยคุณธนาธรก็มีการแจกแจงว่าไทยเราซื้อวัคซีนจาก แอสตราเซเนกา ยี่สิบหก ล้านโดส แล้วก็มีซื้อจาก ซิโนแวค สอง ล้านโดสนะคะ ซึ่ง ซิโนแวค เนี่ย ซี พี ถือหุ้น สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ส่วน แอสตราเซเนกา เนี่ยก็มีการทำ ซี เอ็ม โอ กับบริษัท บริษัทสยามไบโอไซน์ ก็เป็นที่มาค่ะของวันนี้ที่มี แฮชแท็ก วัคซีนพระราชทานนะคะหลังจากการไลฟ์สดของคุณธนาธรเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เลยมีปฏิกิริยาของคนในแวดวงการเมืองออกมา ความเห็นแรกก็คือคุณอนุทินวันนี้เป็นกระแสเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณอนุทินเนี่ย กล่าวบอกว่า คนที่พูดเรื่องดังกล่าวเนี่ยรู้หมดแหละ รู้หมดทุกเรื่อง ก็หมายถึงคุณธนาธรนะคะ ไม่รู้อย่างเดียวคือรู้จักสำนึกพระมหากรุณาธิคุณ ที่ประเทศไทยเรามาถึงวันนี้ได้ ใครเป็นผู้ให้กำเนิดทางการแพทย์ การสาธารณสุข ใครเป็นคนวางรากฐานระบบสาธารณสุข และการแพทย์จนเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลก และสามารถทำให้ประชาชนทั้งประเทศมีพื้นฐานสุขภาพที่ดี มีพื้นฐานชีวิตที่ดี แล้วก็มีความแข็งแรง คุณอนุทินกล่าวต่อด้วยนะคะว่าจริงๆก็ไม่ควรมีการวิพากษ์วิจารณ์ เพราะไม่มีอะไรที่พระองค์ท่านได้ทำและไม่เกิดประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชน เรื่องวัคซีนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นวัคซีนใหม่ เป็นวัคซีนที่ต้องใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ต้องไม่เอาเรื่องการเมืองมาเป็นประเด็น มีเรื่องอื่นๆเยอะแยะไป ต้องขอให้ช่วยกันรักษาบ้านเมืองตอนนี้ให้ได้มากที่สุด ปล่อยให้แพทย์เขาทำไป เราไม่ใช่แพทย์ เราทำเรื่องอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้อีกเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำ วันนี้เป็น เอ่อ Quote of the day เลยนะคะ ก็คือให้ทำอะไรที่เป็นตัวอย่างต้องการ ให้ อะไรที่เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการ ก็ต้องทำให้ตัวเองเข้ามาบริหารบ้านเมืองให้ได้ก่อน นี่คือคำพูดที่คุณอนุทินเนี่ยตอบไปยังสื่อนะคะ เมื่อถามถึงคุณธนาธร ซึ่งสื่อก็ถามว่าผมได้ดูคลิปหรือเปล่า คุณอนุทินก็บอกว่าไม่ได้ดู และถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดู มีเพียงแต่ไปถามคนที่ดูว่าเป็นอย่างไร ก็เลยมาบอกความรู้สึกของผมเองว่าเป็นแบบนี้ พร้อมยังกล่าวด้วยว่ามือไม่พายก็ไม่ต้องเอาอะไรมาราน้ำนะคะ นี่คือฝั่งของคุณอนุทินที่สวนกลับคุณธนาธรในการออกมาไลฟ์เมื่อวานนี้ อีกคนหนึ่งที่นักข่าวไปถามแน่นอนว่าก็ไปถามนายกนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะถึงเรื่องนี้นะคะ นายกเนี่ยก็พูดถึงเอ่อเรื่องที่คุณธนาธรออกมาวิพากษ์วิจารณ์การนำเข้าวัคซีนที่มีการไปเชื่อมโยงกับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดนะคะ โดยโยงเรื่องเกี่ยวกับการเมือง แล้วก็ใช้คำว่าวัคซีนพระราชทาน บอกว่าตนเองเนี่ยถือเป็นการบิดเบือนทุกเรื่อง ทุกอย่างไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลย ดังนั้นขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยในการเสนอข่าวพวกนี้ อะไรที่เป็นการบิดเบือนไม่ใช่ข้อเท็จจริง แล้วนำมาเผยแพร่ ไม่ว่าในสื่อโซเชียลมีเดีย ผมให้ดำเนินคดีทุกเรื่องทุกรายการ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วย อย่าหาว่าผมเอากฎหมายไปขู่ แต่ต้องรักษาความเชื่อมั่นของรัฐบาลไปด้วย ไม่เช่นนั้นต่างคนต่างเขียนอะไรไป แล้วไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น กฎหมายมีอยู่ทุกตัวอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่นายกออกมาชี้แจงวันนี้ สิ่งที่คนในโลกออนไลน์เขาถามถึงก็คือว่า ถ้าหากว่าสิ่งที่คุณธนาธรพูดไม่เป็นความจริงเนี่ยก็อยากจะให้มีผู้ที่ออกมาชี้แจงหน่อยว่าถ้านายกบอกว่าบิดเบือนแล้วบิดเบือนตรงไหนอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนใน Twitter เขาออกมาสอบถามกันโดยเฉพาะอีกคนนึงก็คือคุณสสวิโรจน์นะคะก็ออกมาโพสต์ใน Twitter ด้วยว่าอยากจะเห็นการชี้แจงอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่านี้นะคะที่บอกว่าบิดเบือนบิดเบือนตรงไหนแล้วก็ตรงไหนบ้างที่เป็นข้อความที่ไม่จริงก็อยากจะให้มีการชี้แจงจากทางรัฐบาลออกมาหน่อยนะคะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ